ไปแล้ว
โอ้ยมันหมดไฟแล้วจ้าตั้งแต่ตี
ผม MrHotsia
4
เรือนี้เหรอ
ถ้าจะกินก็อุ่นให้ได้ใหม่ได้
ผมจะกินผัดกะเพราเนื้อสับไข่ดาวครับ
อันเดียว
ร้าน
ได้ถ้าจะกินก็อุ่นให้ได้
อยู่ที่ หนองประจักษ์รีสอร์ทนะครับโดยคุณป้าคนนี้คนทำให้นะครับ
เพราะว่ามัน เติม2,000แล้วมันแสน
ผมไม่ทันละเติมไปแล้วผมว่าจะรอแป๊บหนึ่งรอกะเพราเสร็จแล้วกินพร้อมๆกันไม่เป็นไรครับเราไปเสิร์ฟไปกัน ก็
มีทุกอย่างแหละจ้าอยู่นี่นะ
จ้าคุณยาย รถดีก่อนจ้า
ผัดกะเพราเนื้อสับไข่ดาวครับดูวิธีการทำของ
ผัดกะเพราเนื้อสับใช่ไหมไม่ใช่หมูสับ
เนื้อครับชอบกินเนื้อ
ได้
เดี๋ยวผมไปรอดูข้างนอกครับ
เอาลองโดยลูกอร่อย ถ้าไม่อร่อยโยนทิ้งนะ
จริงเหรออะไร อยู่ที่
รถดีเนาะ
หนองประจักษ์รีสอร์ทที่พักประจำที่ผมมาอุดรผมจะมาพักที่นี่
รถดีแบบไหนไหนยังจับ
โอ้ยป้าก็แม่ครัวเก่าเนาะให้มันอร่อยน้อย
โอ้ น้ำมันหมูด้วยครับสุดยอดเลยหอม
อะไรนะคะ
ใช้น้ำมันหมูจะหอมกว่า
ใส่หอมกระเทียมโอ
ชอบมันหมูใช่ไหมเออเอาอันนี้ไหมให้เข้าคนอื่นก่อน
เค
มีน้ำมันหมูไหม
มี
โอ้โหป้า
ทุกอย่างจ้า
โอ้โหสุดยอดเลย <laughs> ถูกใจจริงๆ
น้ำมันหมูป้าก็เจียวเอา
ใส่กากหมูไปหน่อยๆด้วยเยี่ยมเลย
สะอาดบริสุทธิ์
ของแท้เลยครับ
หอมปะ
อันนี้ไข่ดาวเนาะ
ครับไข่ดาวก่อนแล้วก็เอาออกแล้วก็ผัดกะเพราต่อ ช่วงร้อนน้ำมันเดือดก็ดูเนื้อสับก่อนนะ
ถ้ามาตอนเย็นสักค่ำสักหน่อย
ผมกินเนื้อสับแล้วส่วนใหญ่แล้วมันเหนียวอ่ะหมูเนื้อธรรมดาก็เลยสั่งเนื้อสับของยายเหนียวไหมเนื้อธรรมดา
ได้ โอ้ยอยากเอาให้ดูสิ
นั่นไม่ต้องสับหรอกยุ่งยาก เอามีหมดเลย
อันนี้สับอันนี้ยังไม่สับ
อ๋อ เยอะด้วยนะ เออเอาเนื้อสับหรือไม่สับดียาย
น่ะหลายใจอีกละ
เอาเป็น เนื้อธรรมดาดีกว่า
เอาเนื้อหั่นเนาะ
เนื้อหั่นดีกว่า
มีแฟนไหมล่ะฟันดีไหม
ฮะ นี่
โอเคโอเค
เนื้อธรรมดา ยายนี่เหมือนน้าออยเลยเหมือนน้องแม่ผมเลย
เหรอ เอา
อ้วนๆแล้วก็อายุประมาณเท่ากัน
นะ เออมีเพื่อนนะคะฮะ
ทำกับข้าวเก่ง นี่ครับยายก็หั่นเนื้อไปเอาหั่นพริกอ๋อยายผมบอกผมเอาเฉพาะ
นะ
ไม่ใส่หอมใหญ่อะไรพวกนี้นะ
ไม่มีค่ะ
ผมชอบผัดกะเพราแท้ๆเผ็ดๆ
ค่ะเอาไปเผ็ดเนาะ
แล้วนั้นต้มอะไรยายต้มอะไร
อันนั้นต้มเนื้อจ้ะ
ก่อนเติมจ้า
เอาวางไข่นะ มาให้แม่หน่อย
นี่จ้า
โอ้โหไข่ทอดน้ำมันหมูครับ
ใส่รถ
ไม่ได้กินนานนะครับไข่ทอดน้ำมันหมูเนี่ย
แต่ถ้าที่อื่นไม่มีหรอกเพราะว่าป้ากินน้ำมันหมูป้าจะไม่กินน้ำมันพืช
น่ะ อืมมันอร่อยหอมกว่า
ทำกับข้าวอยู่ป้าจะกินน้ำมันหมู
อืม
แล้วก็เจียวเอาด้วย
ใช่ ดีจังเลย
เพราะว่าลูกชายเป็นคนขายเนื้อหมู
อืม
ก็เอามาให้เจียวทีละหลายๆโล
แล้วมีกากหมูไว้หลายคลุกน้ำปลา
ถ้าเจียวถ้าวันไหนเจียวก็มี เขาก็สั่งจองคนที่เขาชอบ
อืม มีคนจองเลย
ถ้าวันไหน เจียวก็เจียวน้ำมันหมูเขา ก็จะสั่ง
รู้จ้าหมูเผ็ดก็เอาหมูเผ็ด
<laughs> อืม อะไร
เท่าไหร่ก็เอาหมด
ผมชอบกินน้ำมันหมู
ส่วนมากก็ไม่ค่อยทำหรอกน้ำมัน
บ้านผมสมัยก่อนเด็กๆอ่ะบ้านยากจนผมก็กินน้ำมันหมู คลุกน้ำปลาใส่กากหมูอ่ะอร่อย่
ใช
มากินทีไรแล้วคิดถึงความยากจนของตัวเองทุกทีเลย
อร่อยนะ
ก็ใครก็เจอ
ไม่ต้องไม่ใส่ก็ได้
ใครก็เจอยากจนมาหมดนั่นแหละ
ผมใจ ใส่นั่นอย่างเดียวพริก
ป้าก็เจอเหมือนกันแหละ
มา
ตกลงเอาเนื้อสับ
เอาหมูธรรมดาหมูไม่เนื้อชิ้นเนื้อชิ้น
เอาเนื้อชิ้นมาเนี่ยยังไม่ได้หั่น
หั่นหรือยังแม่
เอาหมูเอาเนื้อสับนะเอาเนื้อสับเอาแบบเร็ว
เร็วๆใช่ไหม
เออ
เอาแบบเร็วๆ
เร็วๆ
เพราะว่าเดี๋ยวไอ้นี่ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวที่กินนั่นน่ะมันเย็น
ไม่ใส่ผงชูรสใช่ไหม
ไม่ใส่ชูรส
รสดีอะไรก็ไม่ใส่น้ำตาลใส่ไหม
ใส่รสดีได้นิดหน่อยรสดีน้ำตาลได้
อันนี้ก็ไม่ค่อยใส่นะผงชูรสใส่ใช้รสดี
นะ
ใช้รสดีก็ใช้น้ำตาล
นี่ก็มีตามสั่งราดหน้าผัดซีอิ๊ว ข้าวผัดข้าวกะเพรา
เดี๋ยวก็วันมากินใหม่
น้ำตาลมาหน่อย มีหมดทุกอย่างอ่ะแหละอันนั้นเขาเพิ่งมาขายได้เดือนนึงนี่แหละ
แม่
อืม นี่แหละ
เราก็ขายมา30-40 ปีแล้ว40 ปีนี่แหละเข้า
เตาถ่านด้วยนะแหมต้องอย่างนี้คลาสสิกสุด
เตาถ่านค่าถ่านป้าหมดเดือนละ1,000 กว่าบาทนะป้าสั่งเป็นพันถ่าน
ๆอืม
เมื่อเช้าเขาก็มาส่ง10
อืม
ถุง
เตาถ่านมันหอมกว่านะ
จ้ะ
หอมกว่าแก๊ส ใส่ไปเลยกะเพราโลนึงอ่ะ <laughs> เยอะๆชอบ
โอ้ยใส่แต่โลนึงมันก็ไม่มีเนื้อเท่านั้นแล้วเนาะ
จะไปกินกะเพราเหรอติ
นี่สับอะไรอยู่ป้าสับอะไรนะ
ชอบน้ำเยอะหรือน้ำน้อย
เรากำลังดีกำลังดี น้ำปลาพริกอีกโอ้รู้ใจ
ป้ามันเคยทำแบบนี้เนาะ
อืม
มันเคยทำแบบนี้มันก็ต้องทำ จะเอาไม่เอาก็ต้องทำไปตั้งให้เขา
อืม เอ๊ะต้มนั้นน่ะต้มเนื้อเหรอ
จ้ะ
กินเล่นๆหรือไง
ก็กินกับข้าวนี่แหละต้มแซ่บไง
อ๋อเป็นต้มแซ่บใครจะกินก็สั่งโอ้ป้าเอาข้าวออกครึ่งหนึ่ง
ต้มแซ่บ
ออกครึ่งหนึ่ง
ก็ต้มแซ่บแล้วก็โอ้ตายอะไรล่ะ
อะไรล่ะ
อ๋อเขามาเอาป้ายออก
ตำรวจ อ๋อหรือป้า
ตกกระใจ ออกแน่
อ๋อผิด
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ
เขาไม่เอาป้ายออก
มันขวางทางคนเดิน
เวลาติดต้องไม่ขออนุญาตให้ถูกต้อง
บางป้ายก็ขอถ้าบางป้ายขอเขาจะไม่มาเก็บ
ถ้าหมดอันนั้นแล้วเขาก็เจ็บ
อันนี้แสดงว่าไม่ขอเขาถึงมาอยู่
อันนี้ไม่ขอเขาก็เจ็บอยากป้ายอยากใส่ก็ใส่เขาไม่ให้
เรียบร้อย ไปครับไปกินที่นู่น มีอะไรที่อร่อยอร่อยไหม มีอะไรอร่อยไหมเนี่ย อยากกินแต่ว่าป้าไม่ยอม ถ้าป้าอุ่นไก่ให้ผมจะกินนะเนี่ย
ก็จะอุ่นให้ค่ะถ้าเอาน่ะ
เอาดิเอา
เอา
กะเพราหมูสับไข่ดาวไม่ใส่
นั้นป้าเอา
เอามากระทะมาก่อนแม่
อุ่นปลาดุกให้ผมตัวไก่ให้ผมชิ้นแล้วกัน
ใช่ใช่ค่ะ
อุ่นอย่างนี้ครับกิน
จะอุ่นอะไร
ถ้าป้าไม่อุ่นก็ไม่กินครับ ตรงนู้นมันเปียกครับผมจะกินตรงนี้ ก็
ตั้งตรงไหนพี่
ตรงนี้เลยครับ
ขาตั้งกล้องไหม
ไม่เป็นไรไม่ต้องใช้เอามาเหรอ
อยู่ในรถนี่
ไม่เอา ง่ายๆวันนี้ จริงๆแล้ว ไอเนี่ยผม ว่าจะขอบายแล้วล่ะเพราะว่าผมสั่งไก่กับปลาดุกมาเพิ่มนะครับ จริงๆเห็นป้าเขาเป็นคนโบราณเหมือนแม่ผมนะผมสั่งอะไรก็เข้าใจหมดทุกอย่าง นี่เราใช้น้ำมันหมูผัดนะครับ ถ้าเป็นน้ำมันพืชเนี่ย อีกรสชาติหนึ่ง
สักครู่นะคะเอาอุ่นก่อน
อร่อยเหมือนเดิม ต้องนี้ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะอุ่นก่อน
เห็นไหมพี่ ผมว่าขาตั้งกล้องดีกว่า
อืม
279
เห็น เออ รอครับช่วงนี้ก็กินรอ กินกอกรอไก่ทอด แล้วก็รอปลาดุกทอด ส่วนต้มนี้ผมคงจะขอบายกินนิดๆพอครับซดน้ำ เพราะไม่รู้ว่ามีอาหารตามสั่งหรือยัง กินเป็นซุปแล้วกัน ซุปก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แดง
เอาพี่ มาได้แล้วค่ะ
สุดยอดเลยครับ นี่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะ
สั่งอะไรก็ได้กินหมด
ชอบอะไร
คุณป้าคนเก่งของเรา
ปลา ทอดนะปะนั่ง
ปลาก็ทอดใหม่ครับ
ปลาแกงใส่บวบ แกงดาวของเรานี่แหละอร่อย ปลาจ้าปลา เนี่ย
อร่อย
เจ้านั่นเอาอย่างคือพ่อปาก ปากไปเด้อกำลังอยู่
ก็อุ่นเดิมมาหน่อย งานมันยังเย็นอยู่
มันจาน ทำแก่เลยเขา
ใส่อันนั้น
ใส่ข้าวใส่นั้นกับป้า
เอาไว้ใส่
ไข่น่ารักดี เนาะ น่ารักเลย ไป มาดูปลาดุกทอด ย่างก่อน ทอด อีกันเลย ผมเห็นปลาดุกนี้ผมคิดถึง ปลาดุกทอดที่ผมกิน ตอนไปอินโด อีกันเลย
ได้
อร่อยครับ
นี่ระวังรถเยอะ
เปลี่ยนตั้งให้พี่
สวยจังครับ เยี่ยม เน้นๆเลยจ้ะ เด็กกำลังดี สั่งอะไรกิน
สั่งคุณพี่
น่ากิน สุดยอด
เอาเสร็จ งอกแล้วเด้อ
รอกี่สัก7 โมงยายก็ถึงแกเรียก
เหลือแต่อีหนู
เอาไป เอาให้เขาก่อนก็ได้
แต่ผมงอกหมดแล้วเด้อ
ผัดกะเพราเนื้อสับอุดร
เอาให้เขาก่อน
ไม่ถึงกับอร่อยมาก หรือกลางๆ เอาเนื้อสับที่ต้องอร่อยนะต้องเอาเนื้อไปหมักไว้ก่อน จะผัดแป๊บเดียว ขึ้นมาตำพริกกับกระเทียมให้แหลก ให้น้ำพริกกระเทียมที่แหลก ซึมไปในเนื้ออีกทีหนึ่ง
หอมหีมใส่อยู่เลยเนาะ
ผมกลับบ้านผมทำให้ดู ทำให้ดูกินให้ดูเลยกลับบ้านไป ฝากไว้ก่อน ถ้าผมลืมพวงนะครับ ผมไม่ลืม ผมไม่ชอบคนชอบกินกระเพราเนื้อ แต่นับวันนี้เนื้อหายากครับ คนกินเนื้อน้อยลงทุกที
เทียมเยอะๆเทียมกับเบิร์ดเจ้ามือ
ถ้ามีน้ำเย็นป่ะน้ำเป็นขวดๆนี่ป่ะ
นี่พี่นี่ เขาใส่น้ำแข็งมาให้
กันมีค่ะน้ำเย็นๆ
โอเคจ้ะ ผมมีน้ำแข็งเลย
ค่ะโอเคค่ะ
ไม่ต้องแผ่นควบเส้นต้องกินร้อนๆเมื่อมันเย็นแล้วไม่อร่อย
โอ้ยก็เป็นบางมือ จ้ามือ เป็นมือเขาเว้ย ขายของมา
เรียบร้อยครับเที่ยวสะใจกับ MrHotsia
ของใหม่ๆเองก็เก็บ